สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หลังจากที่เพิ่งจะกลับมาจากขอนแก่นก็เข้าร่วมกิจกรรม งานวิ่งชงโครัน สองพันยี่สิบสาม โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนต่อเลย พร้อมเพื่อนรุ่น Bcc หนึ่งสี่ห้า ศิษย์เก่าคริสเตียน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น คุณพิธาได้เจอเพื่อนๆเก่าสมัยเรียน ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ มีเพื่อนๆและรุ่นน้องเข้ามาขอถ่ายรูปตลอดงาน และก็ทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลหลังคุณพิธาได้ถ่ายรูปกับหนุ่มรายหนึ่ง หน้าตาคุ้นๆนั่นก็คือ เจฟฟรีย์เบญจกุล นักแสดงชื่อดังยุค เก้าสิบ แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มเจฟฟรีย์เบญจกุล จะห่างหายจากหน้าจอทีวีบ้านเราไปเลย จนกระทั่งล่าสุดหนุ่มเจฟฟรีย์ได้มาร่วมงานวิ่งชงโครัน สองพันยี่สิบสาม โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ก็ทำเอาฮือฮากับความหล่อ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ยังไม่เปลี่ยน สำหรับนักแสดงหน้าหล่อเจฟฟรีย์เบญจกุล เป็นที่รู้จักจากละครเรื่อง วัยร้ายไฮสคูล หลังจากภาพและคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ความหล่อแพ็คคู่เลยค่ะ น่ารักมากค่ะพี่เจฟ หล่อไม่เปลี่ยนเลยค่ะ คุณเจฟฟรีย์ยังหล่อเหมือนเดิมและหล่อกว่าเดิมตอนเด็กๆค่ะ หล่อทั้งคู่น่ารักที่สุด คิดถึงจังเจฟฟี่ยังเหมือนเดิมกาลเวลาไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆ พี่เจฟฟรีย์รุ่นเดียวกับพี่ทิมหรอนี่ เวลาหมุนเวียนมาเจอเป็นหมู่คณะขนาดใหญ่ให้มาพบกัน ต่อหน้าคณะครูอาจารย์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ